สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโฟกัสก็อยู่ที่บ้านค่ะ แล้ววันนี้นะคะโฟกัสก็ทำบะหมี่หมูแดงค่ะ นี่เส้นบะหมี่ของเราเราก็เอาไปลวกน้ำเปล่าก่อนแล้วก็ค่อยเอามาลวกน้ำร้อน นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะโฟกัสก็ลวกเส้นเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำซุปค่ะ แล้วก็เครื่องปรุง นี่ก็คือเต้าหู้ไปลวก แล้วก็พระเอกก็คือหมูแดงค่ะ น้ำซุป อร่อย
ข้อนี้ตอบอะไรใครตอบได้บ้าง
เป็นครูที่มีความอดทน
เมื่อวานนี่มาซื้ออยู่
เสียเวลา
แม่ไปไหน
ผมเสียเวลาสอนพวกคุณมาตั้งนาน คุณก็ไม่ยอมฟังมัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
อามา
พริก
ต้นหอม
จากนั้นใส่ซุป
ครับผมอยากได้การ์ตูนเรื่องนี้ครับ
และต้องเป็นตัวอย่างที่ดีได้
เดี๋ยวสองไปเลยก็ได้
ใส่กระดูกด้วย
โอ้กระดูกไม่เปื่อยเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ตกแต่งด้วย เรียบร้อย
เรียบร้อย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้โฟกัสก็ขอตัวก่อนนะคะ